สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 230 พลิกผันเป็นศัตรู ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน หรือคนดัง ก็แทบไม่ได้รู้จักหรือสนิทต่อกัน ดังนั้นแม้ว่าฉินเฟิงจะสวมกรงเล็บเพลิงสีชาติไว้ที่แขนซ้ายตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ แต่พวกเขาก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะฉินเฟิงต้องการใช้มันเป็นตัวเสริมอานุภาพแก่กระบวนการวรยุทธธาตุไฟที่เพิ่งใช้ไป ทั้งหมดจึงแทบไม่มีใครล่วงรู้ว่า แท้จริงแล้วฉินเฟิงคือผู้ใช้ ability และ ability ของเขาไม่ด้อยไปกว่าทางฝั่งวรยุทธโบราณเลย ability ลูกไฟกระแทกเข้าใส่หยวนฮันโดยตรง ส่งเธอกระเด็นลอยไปไกล กลุ่มพันธมิตรที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นล่มสลายลงทันที และเริ่มหันมาสังหารกันเอง วัตถุดิบราชันสัตว์ร้ายต้องเป็นของฉัน ทั้งหมดจงตายให้แก่บิดา หลีกทางไปให้พ้น ฝูงชนคำรามเกรี้ยวกราด สถานการณ์ที่ราชันสัตว์ร้ายตกตายทำให้ทุกคนกลายเป็นบ้า แต่ณเวลานี้ช่วงเวลากำลังชุลมุนกัน ป้าหันก็พลอยฉวยโอกาสทะยานเข้าใส่เลือดมังกร และฉินเฟิงที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่คิดขัดขวาง อา ปาหันส่งเสียงร้องน่าเวทนา เลือดมังกรช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกายก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทนทาน ร่างเงาสรรพวุธ เซิงเซินอยู่ก็โกรธไม่แพ้กัน เขาไม่คิดเลยว่าการที่ตนอุตส่าห์สร้างบาดแผลจนสาหัสแก่ราชันสัตว์ร้าย สุดท้ายจะกลายเป็นคนอื่นได้รับผลประโยชน์ไป นับจากครั้งสุดท้ายนี่มันนานแค่ไหนกันแล้วนะ ที่มีคนที่ทำให้เขาโกรธมากถึงขนาดนี้ บังเกิดเสียงดังเคร่ง เสียงของโลหะกระทบกันอย่างเมามันสรรพวุธนับร้อยผุดออกมาจากที่ใดไม่มีใครทราบ รู้สึกตัวอีกทีก็ล่องลอยอยู่กลางอากาศแล้ว และทั้งหมดมุ่งปลายไปยังตำแหน่งฉินเฟิงและปาหัน แม้จะเห็นสิ่งนี้แต่ปาหันไม่อาจก้าวเท้าหลบเลี่ยง เพราะประเด็นคือร่างกายของเขากำลังรับเลือดมังกรอยู่ และคล้ายกับว่าจะไม่สามารถรับมือกับพลังของมันได้ เจ็บปวดเกินจะทนทาน เลยต้องทุ่มเทพลังสมาธิทั้งหมดไปกับมัน เจ้าหนู ถ้าเธอออกไปได้แบบยังมีชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่าฉันติดหนี้เธอ สิ้นเสียง รอบกายปาหันก็พลันถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงิน เป็นตัวเชื่อมต่อพิกัดมิติ ร่างของปาหันพลันหายวับไปในอากาศ เขาได้ออกไปจากต่างมิติแห่งนี้ไปเสียแล้ว เหลือเฉพาะฉินเฟิงในน้ำพุเลือดมังกร ที่ต้องเผชิญหน้ากับสรรพวุธที่พุ่งเข้ามา ในสายตาฝูงชน ฉินเฟิงคงตายอย่างไม่ต้องสงสัย <laughs> ฉินเฟิงหัวเราะหยัน วินาทีต่อมา ร่างกายของเขาพลันลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิง เทคนิคมังกรไฟ โฮ่ เสียงเห่าหอนของสัตว์ในตำนานบิววิวไปในอากาศ มังกรไฟทะยานขึ้นสู่ แผ่พลังอำนาจที่เหลือเชื่อออกมา สำหรับเทคนิคมังกรไฟมันคือ ability ที่คนระดับสูงในเมืองใหญ่เท่านั้นถึงจะสามารถเรียนรู้ ไม่ก็ต้องมั่งคั่งร่ำรวยชนิดอัศจรรย์ใจเท่านั้น ถึงจะได้มันมาครอบครอง แต่ใครจะไปคิดว่าจินเฟิงที่เป็นวัยรุ่นจะกุมอำนาจอย่างเทคนิคมังกรไฟไว้กับตัว พลุไฟสงครามก่อนหน้านี้ก็น่าขวัญ พลุไฟสงครามก่อนหน้านี้ก็น่าสยองขวัญมากพอแล้ว แต่ตอนนี้ยังมีอีกเทคนิคที่ทรงพลานุภาพอย่างคาดไม่ถึงเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างกระทันหัน กาส มังกรไฟคำรามโหดร้ายสรรพวุธที่เข้ามาใกล้มันถูกหลอมละลายอย่างรวดเร็ว ต่อให้อยู่ห่างไกลก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่ร้อนที่แผ่ออกมา ไปฆ่ามัน ฉินเฟิงสั่ง ชี้นิ้วไปทางเซิงเซินหยู สีหน้าของเซิงเซินหยูแปรเปลี่ยนกลับกลาย ปราการเหล็ก บ้านเหล็กกล้าหลังใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เจ้าสิ่งนี้สามารถป้องกันผลพวงจากการถล่มของถ้ำได้ก็จริง แต่มันย่อมไม่สามารถหยุดยั้งมังกรไฟของฉินเฟิงได้ หากเซิงเซินหยูยังคงตัดสินใจมุดหัวอยู่แต่ในปราการ เกรงว่าคงจะมีจุดจบเดียวกันกับนายพลเสือเกราะเกล็ดเช่นก่อนหน้านี้ ที่ถูกย่างสดและถูกรมควันโดยฉินเฟิง และเป็นอย่างที่คิดจริงๆ เซิงเซินหยูไม่ได้ไร้สมอง หลังจากการใช้ปราการเหล็ก พลังสมาธิของเขาก็พลันถูกกระตุ้นอย่างบ้าคลั่ง รูนโลหะกระจายไปทั่วชั้นอากาศ ยักษ์เหล็กจงปรากฏ ability ปะทุโหม ยักษ์เหล็กสูง 10 เมตรผุดขึ้นมาจากพื้นดิน เหวี่ยงกำปั้นฟาดเปรี้ยงเข้าใส่เป้าหมาย คือหน้ามังกรไฟของจินเฟิง สอง ability รวมรันกัน พลังอันยิ่งใหญ่ทำให้คนอื่นต้องถอยหลบฉาก ไม่อาจเข้าไปแทรกแซงได้ หวาดเกรงว่าตนอาจจะถูกลูกหลงได้ รีบลงมือเร็วเข้า เซิงเซินหยูตวาด หูซือ กัวซิง และหยวนฮันพุ่งเข้าหาราชันจระเข้มังกรทันที สัตว์ร้ายตนนี้มีขนาดใหญ่มาก ต่อให้เป็นส่วนเนื้อของมัน ทั้งหมดก็ยังมีมูลค่ามหาศาล อย่างไรก็ตาม อวัยวะที่มีค่ามากที่สุดของมัน ย่อมไม่พ้น3สิ่งนี้ สิ่งแรกคือหนังของเกล็ดจระเข้มังกร อย่างที่สองเป็นกะโหลก มังกร และอย่างที่สามสุดท้ายแก่นพลังงานที่อยู่ใจกลางลำตัว อย่างไรก็ตามหัวของมังกรมีขนาดยาวเทียบเท่ากับ1 ใน 4ของร่างกายมัน มีขนาดเทียบเท่ากับบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง และอุปกรณ์รูนมิติที่คนเหล่านี้พกมา มันไม่มีพื้นที่มากพอที่จะใส่มัน เว้นแต่ว่าจะหั่นออกเป็นท่อนๆ ทว่าปัจจุบันพวกเขาไม่มีเวลามากถึงขนาดนั้น อย่างไรก็ตามแก่นพลังงานแตกต่างออกไปจากอีก2ชิ้นที่กล่าวมา แก่นพลังงานราชันจระเข้มังกรมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอลเท่านั้น ฉะนั้นสามารถเก็บใส่พื้นที่มิติได้ ไปหลี ฉินเฟิงตะโกนคำหนึ่ง ไปหลีเริ่มขยับทันที มือของเธอค่อยๆวาดออก ทั้งหัว ของจระเข้พลันหายวับไปเข้าสู่พื้นที่มิติของเธอในพริบตา วินาทีนั้นทุกสายตาจับจ้องเธอด้วยความอิจฉา เพราะพวกเขาไม่ทราบถึง ability ของไปหลี ฉะนั้นเลยคาดว่าไปหลีคงครอบครองอุปกรณ์รูนมิติ ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษ การสามารถเก็บหัวของราชันจระเข้ไว้ได้ อย่างน้อยต้องมีขนาด 300 ลูกบาศก์เมตร เป็นอุปกรณ์รูนมิติที่มีมูลค่าถึง 1,500 ล้านเหรียญ ฝูงชน หายใจอย่างไม่อยากจะเชื่อ ต้องฆ่าเธอ ชิงอุปกรณ์รูนมิติจากเธอให้ได้ วูซื่อคลั่งเป็นคนแรกสำหรับมือปืน มันมีอะไรน่าดึงดูดไปกว่าพื้นที่มิติขนาดใหญ่อีกเล่า ปัง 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 เสียงห่ากระสุนดังสะท้อนไปทั้งโพรงถ้ำ คิดลงมือกับสาวสวยอย่างนั้นหรือ หน้าไม่อาย เสียงหนึ่งแว่วผ่านสายลม วินาทีต่อมาก๊าซพิษสีเขียวขุ่นสยอง ก็พลันถมเข้าปกคลุมวูซื่อและคนอื่นๆ แคกแคก วูซื่อเผลอสูดหายใจเข้าไปเฮือกหนึ่ง สมองวิงเวียน วิสัยทัศน์เบื้องหน้าวูบไหวไป ตายซะ ชิลงไม่รอช้าหันไปกระบอกปืน เล็งไปทางวูซื่อทันที การต่อสู้ชุลมุนกันระลอกใหม่บังเกิดขึ้น ณ ตำแหน่งที่ฉินเฟิงยืนอยู่ ในที่สุดน้ำพุเลือดมังกรจากจระเข้ก็หยุดลงทั้งเนื้อทั้งตัวของฉินเฟิงปวดแสบปวดร้อนไปหมด แต่เมื่อเทียบกับปาหันที่เผลอแป๊บเดียวก็ทนไม่ไหวแล้ว ในทางกลับกันมันไม่ได้เจ็บปวดเท่าไหร่ เนื่องจากความแข็งแกร่งทางกายภาพฉินเฟิงมันเหนือล้ำกว่าคนธรรมดาทั่วไปนัก ดังนั้นด้วยการเสริมสร้างจากเลือดมังกรและพลังพิเศษที่ถูกดูดกลืนมาจากราชันจระเข้ทำให้ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงในวันที่ 8 นับตั้งแต่มาอยู่บนเกาะแห่งนี้ ในที่สุดก็ทะยานไปอีกขั้น ก้าวขึ้นสู่เลเวล E2 ณ เวลานี้จากเบื้องหลังของจระเข้มังกร หยวนฮันผุดแรงลุกขึ้น และเล็งไปยังกระดูกสันหลังของจระเข้ในมือพยายามที่จะตัดเฉือนผิวหนังของราชันจระเข้มังกร หมายจะล้วงลึกเข้าไปฉกชิงแก่นพลังงานของมัน เจ้าสิ่งนั้นมันคือของฉัน ไปหลีโผล่เข้าไปข้างหน้า เสยปลายเท้า เตะคมกริชในมือหยวนฮัน ส่งทั้งร่างของเธอลอยละลิ้วออกไปอีกครั้ง หยวนฮันโกรธแค้นสุดแสน เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอออกอาละวาดไปทั่วทั้งสามเฉิง เจ้าตัวยังไม่เคยพ่ายแพ้ยับเยินถึงขนาดนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นฉินเฟิงหรือไปหลี ความแข็งแกร่งของทั้งสองนั้นมากเกินกว่าที่เธอจะต้านไหว ปลายมีดครามสีหิมะในมือของไปหลี กวาดสะบัด ฟันทุกอย่างดุเดือด กระดูกสันหลังของราชันจระเข้มังกร โดยมีรูนมิติจางๆเคลือบอยู่บนใบมีดปลายคราม และเป็นเพราะว่ารูนมิติที่ว่านั่นเองทำให้สามารถเฉือนราชันจระเข้ออกเป็นสองซีกได้อย่างง่ายดาย ไปหลีเตะซากครึ่งหนึ่งของราชันจระเข้ออกไป มีดลายครามโบกสะบัด ทันใดนั้นคริสตัลสีใสก็พลันปรากฏขึ้นในมือเธอ แก่นพลังงานของราชันสัตว์ร้าย ไปหลีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและเก็บมันลงในพื้นที่มิติ ผู้ใช้พลังคนอื่นๆเมื่อเฝ้ามองฉากนี้ ก็กลายเป็นคลุ้มคลั่งยิ่งกว่าเดิม เกือบทั้งหมดละทิ้งภารกิจ ขัดขวางกองทัพจระเข้พุ่งเข้าหาไปหลีกันทันที เวลานี้ไปหลีเปรียบดังขุมทรัพย์เคลื่อนที่ได้ ขุมทรัพย์มีค่ามหาศาล หากสังหารเธอ ความมั่งคั่งของตนจะติดปีกราวกับทะยานสู่สวงสวรรค์ นั่นคือแก่นพลังงานราชันสัตว์ร้ายเลเวล E พวกเขาต้องทำงานหนักเป็นเวลา 4-5 ปี ทั้งยังประหยัดอดออมถึงจะสามารถซื้อมันได้ ทว่าปัจจุบันมันได้มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาแล้ว จะให้อดใจไหวได้อย่างไร ถ้าไม่อยากถูกฉันฆ่าตาย ก็ออกไปให้พ้นเธอ จินเฟิงตวาดเตือน ไอ้หนูมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร เวลานี้ต่อให้แกมีสามเสียนหกกรก็หยุดพวกเราไม่ได้หรอกนะ ฆ่าเขา ในงานประมูล เขาเป็นคนกวาดสินค้าจากกลุ่มมันส่งไปเป็นจำนวนมาก ต้องมีของดีๆติดตัวอยู่เป็นแน่ ฝูงชนร้องตะโกน เจตนาฆ่าท่วมท้นไปทั้ง ออกไปให้พ้น พวกคุณไม่รู้หรือว่าเขาคือผู้ว่าการสถานชุมชนเฟิงหลี ฮั่นเจียคำรามเกรี้ยวกราด
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ